พูดเลยว่า
อ่ะพูดเลย
สวัสดีค่ะ ฉัน นางสาวลำพึงเข็มทองค่ะ จะมาเล่า เรื่อง อาหารเสริมบำรุงสายตา หลานสาวซื้อมาให้รับประทาน ทีแรกลูกตาเริ่มเป็น ต้อกระจก มีขี้ตาอยู่ตลอดต้องล้างตาทุกวันเพื่อทานเข้าไปทานไปสองกล่องรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องล้างตาทุกวันไม่งั้นขี้ตามี วางต้องล้างทุกวันถึงจะตาสว่างนี้ตอนเนี้ย ห่าง อาทิตย์หนึ่งทีไม่เลยล้างตาเลยถ้าถ้าไปออกข้างนอกบ่อยๆใส่แว่น นี้นานๆจะล้างสักทีตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วว่าไอ้ที่มันเป็น แบบ รอยอยู่ในลูกตานี่เป็นก็ จางลงไปเยอะแล้วรู้สึกว่าเหมือนน้อยน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ก่อนมันเยอะอ่ะมีขี้ตาทุกวันเลย ที่ทานทานแล้วรู้สึก มันบำรุงได้ดีมันจะจางไป เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ